สวัสดีนะครับ ผมชูก้า เพื่อนๆเคยคิดกันไหมครับ ถ้าหากวันหนึ่งดวงจันทร์หายไป แล้วสิ่งที่จะส่งผลต่อโลกของเรา มีอะไรบ้าง ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะครับ ที่เราทุกคนรู้กันดีว่าดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อกระแสน้ำขึ้นน้ำลง เนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ และการที่โลกไม่มีพระจันทร์ แรงดึงดูดของกระแสน้ำก็จะขึ้นอยู่กับดวงอาทิตย์แทน ด้วยความที่ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกมาก และกระแสน้ำที่เกิดจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ ก็จะอ่อนกำลังลงเหลือเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมื่อเราเปรียบเทียบกับกระแสน้ำแบบเดิม ที่ขึ้นอยู่กับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มารวมกัน ถ้าหากโลกของเราไม่มีดวงจันทร์อยู่แล้ว โลกอาจจะเกิดการสั่นอย่างรุนแรง ดวงจันทร์อยู่กับโลกเรามาหลายล้านปีแล้ว โดยแรงดึงดูดของดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อโลกอย่างมาก ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นเหมือนสมอเรือ ที่ถ่วงแกนโลกให้เอียงอยู่ในระดับ ยี่สิบสามจุดห้า องศา แต่เมื่อดวงจันทร์หายไป แกนโลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลง จนเกิดการแกว่งครั้งใหญ่ และจะส่งผลให้ฤดูกาลบนโลกมั่วไปหมด จนทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกจำนวนมาก ไม่อาจอยู่รอดได้ และเราจะต้องรับสภาพเช่นนี้ไปอีกนาน หลายหมื่นล้านปีเลยทีเดียว เมื่อโลกของเราไม่มีดวงจันทร์ ก็เท่ากับไม่มีแสงจันทร์ ซึ่งนั่นหมายความว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนจะมืดกว่าเดิม และบนท้องฟ้าจะไม่เหลืออะไรให้ส่องสว่างได้อีกเลย ตัวอย่างเช่น ดาวศุกร์จะกลายเป็นดาวที่สว่างที่สุดแทน แต่มันกลับมีความสว่างน้อยมากกว่าดวงจันทร์ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่า เมื่อเทียบกับพระจันทร์เต็มดวงแล้ว และนี่อาจจะเป็นข่าวดีของชาวประมงทั่วโลก เพราะเมื่อไม่มีดวงจันทร์ กระแสน้ำขึ้นจะไปอยู่กับดวงอาทิตย์แทน นั่นหมายความว่าช่วงเวลาน้ำขึ้นจะอยู่ในเวลาเที่ยงวัน ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นทั่วโลก ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องงงกับกระแสน้ำขึ้นน้ำลง ที่ไม่ต้องมีการคำนวณ เหมือนตอนที่มีดวงจันทร์อยู่ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาเมื่อไม่มีดวงจันทร์ โลกจะขาดความเสียดทานไทดัส โดยจะส่งผลให้โลกหมุนตัวเร็วขึ้น แต่ก็ไม่ได้มากอะไร การที่โลกหมุนตัวเร็วขึ้น จะส่งผลแค่ความยาวของวัน แต่จะเพิ่มขึ้นไม่กี่มิลลิวิต่อปีเท่านั้น แต่ถ้าโลกของเราไม่ได้มีดวงจันทร์มาตั้งแต่แรก โลกที่หมุนเร็วขึ้นมานานหลายล้านปี ก็จะส่งผลให้ตอนนี้เรามี สามสิบ ชั่วโมงต่อวัน ส่วนผลกระทบอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้เช่น กระแสลมที่พัดเร็วขึ้น มันยังส่งผลให้พายุแรงขึ้นอีกด้วย แล้วถ้าดวงจันทร์ไม่ได้หลุดออกจากวงโคจร แต่มันเป็นการระเบิดของดวงจันทร์ เราทุกคนจะตายหมด ถึงมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ยาก เหมือนกับการที่ระเบิดโลก แต่ถ้าสมมุติฐานมีเหตุปัจจัยบางอย่าง ที่ทำให้ดวงจันทร์ระเบิดแล้วก็เศษซากของดวงจันทร์จะคงอยู่นานนับเป็นพันๆปี และมันจะกลายเป็นฝนเพลิงที่กระหน่ำลงมาบนโลก มันจะทำลายทุกสิ่งที่อยู่บนพื้นผิวโลกจนหมด และนี่เป็นเพียงทฤษฎีที่ผมได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ